หญิงชาวคานาอัน มารบเร้าอ้อนวอนขอพระเยซูเจ้าไล่ผีออกจากลูกสาวที่ต้องทรมานมาก เราเห็นความเชื่อมั่นของนางว่า พระเยซูเจ้ากระทำอัศจรรย์ได้ เรื่องนี้บอกเราว่าพระเยซูเจ้ามีอำนาจรักษาทุกคนได้เสมอ เป็นบทเรียนเรื่องความเชื่อและความใจ ในพลังอำนาจของพระ สำหรับนางแล้ว พระเยซูเจ้าเป็นองค์แห่งความเมตตา และนางได้อัศจรรย์มาเพราะความอดทน พระเยซูเจ้าไม่เคยปฏิเสธคนที่มีความเชื่อเลย พระองค์ยังเน้นว่างานอันดับแรกของพระองค์คือความต้องการของประชากร พระวาจาของพระองค์รักษาลูกสาวของนางแต่ไกล ขอพระเยซูเจ้ารักษาวิญญาณของเราของลูกหลานเราทุกคนด้วยเถิดด้วยเถิดด้วยเถิด พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng